สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่อง Roung264 Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องแมวดำแห่งความรัก ท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 หรือ 19 สมัยที่ผ่านมานะคะแอนเป็นหญิงสาวที่ได้รับผลกระทบเต็มๆจากที่ทำงานของเธอถูกปิดกิจการทำให้กลายเป็นคนตกงานภายในทันทีเธอเกิดความเครียดและส่งผลให้กลายเป็นคนที่คิดลบตลอดเวลา แอนตัดสินใจที่จะลองหางานอื่นทำแต่ก็ไม่มีที่ไหนเปิดรับเลยในช่วงนี้เธอเลยคิดว่าอยากจะทำยูทูบเบอร์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ผู้หญิงเช่นการแต่งหน้าท่องเที่ยวทำอาหารและความรักจึงย้ายไปอยู่ที่คอนโดแห่งใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเริ่มต้นทำงานเป็นยูทูบเบอร์ ที่คอนโดใหม่ค่อนข้างเงียบสงบแอนรู้สึกชอบมากๆหลังจากเข้ามาอยู่ที่นี่ในวันแรกเธอเริ่มจัดแจงติดตั้งอุปกรณ์ทั้งกล้องและแสงไฟต่างๆเพื่อให้พร้อมสำหรับการทำงาน จนถึงช่วงเย็นเริ่มรู้สึกหิวเลยลงไปซื้อของกินที่ร้านใกล้ๆแถวนั้น แอนกำลังจะเปิดประตูขึ้นรถตัวเองแต่พอดีมีมอเตอร์ไซค์ขับผ่านมาใกล้ๆค่อนข้างเสียงดังทำให้เธอตกใจทำกุญแจรถหลุดมือตกลงหายไปแอนพยายามก้มมองดูใต้ท้องรถและพื้นแถวๆนั้นแต่ก็หาไม่เจอ ระหว่างที่แอนกำลังก้มหากุญแจอยู่นานเธอรู้สึกเหมือนมีอุ้งเท้าเล็กๆมาแตะที่ตัวเธอจากข้างหลังจึงรีบหันกลับไปดูพบว่ามีแมวตัวสีดำที่มีดวงตาสีฟ้านั่งอยู่ที่ข้างหน้าตัวมันมีกุญแจรถเธอ ตามหาอยู่เธอตกใจเล็กน้อยและคิดในใจว่าแมวตัวนี้เข้ามาจากไหนเหรอเธอหยิบกุญแจขึ้นมาแต่เมื่อมองหาแมวตัวนั้นอีกทีมันก็วิ่งหายหนีไปเสียแล้ว แอนแปลกใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเธอขับรถออกไปซื้อของกินแล้วรีบกลับมาที่คอนโดกินอาหารที่ซื้อมาและเริ่มถ่ายอัดวิดีโอสำหรับทำงานโดยคลิปแรกของเธอเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับการแต่งหน้ากว่าจะถ่ายทำเสร็จก็ช่วงเวลากลางคืนพอดีเธอเหนื่อยมากและกังวลใจว่าคลิป YouTube ที่ทำไปจะมีคนเข้ามาดูหรือเปล่าเพราะเธอตั้งใจทำมากและอยากให้เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับตัวเองหญิงสาวเกิดความเครียดจนร้องไห้ออกมาความเศร้ากัดกินหัวใจเธอนอนหลับไปทั้งที่มีความทุกข์แบบนั้น ในคืนนั้นเธอฝันว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมาอยู่กับเธอในห้อง เป็นผู้ชายที่ดูหน้าตาดีมาก ท่าทางสุภาพและอบอุ่น เขาบอกกับเธอว่า คุณเป็นคนที่น่ารักนะ อย่าร้องไห้ไปเลย พรุ่งนี้ลองดูใหม่ ทำให้เต็มที่นะครับ และชายคนนั้นก็ค่อยๆจะหายไปช้าๆ ก่อนที่เธอจะได้รู้สึกตัวตื่น เป็นเวลาช่วงเช้าพอดีเธอเปิดดูคลิป YouTube ที่ทำ เป็นที่น่าตกใจมาก มีคนดูคลิปถึง 5,000 วิว และผู้ติดตาม 500 คนภายในคืนเดียว เธอดีใจมากจนเผลอกรี๊ดลั่นห้อง มีกำลังใจมากล้นหลาม แอนรีบถ่ายวิดีโอใหม่ต่อทันทีอย่างมีความสุข คราวนี้เป็นคอนเทนต์เล่าเรื่องตลก กว่าจะเสร็จก็เที่ยงพอดี หิวอีกแล้วจึงลงไปสั่งอาหารที่ร้านใกล้ๆเหมือนเดิม หลังจากซื้ออาหารเสร็จแล้วช่วงขากลับลงจากรถ ขณะกำลังจะขึ้นลิฟต์มีแมวดำเดินตามเธอมาจากข้างหลัง เมื่อหันไปดูก็จำได้ว่าเป็นตัวที่เจอเมื่อวาน เพราะมีดวงตาสีฟ้าเหมือนกัน แอนนั่งลูบหัวมันอย่างเอ็นดู เธอหยิบขนมที่ซื้อมาแบ่งให้มันกิน แต่มันไม่ยอมกินเลย เล่นกับแมวตัวนั้นอยู่สักพัก เธอก็ต้องกลับไปตัดต่อคลิปที่ถ่ายไว้ต่อ จึงเดินเข้าลิฟต์ เจ้าแมวดำนั่งมองเธอจนจากไป ระหว่างที่อยู่ในลิฟต์ แอนรู้สึกว่าเวลาเล่นกับแมวตัวนั้นทำไมมีความสุขดีจัง หรือว่าเธอจะเป็นทาสแมวไปแล้ว การกระทำของแอนทั้งหมดถูกจับจ้องด้วยผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ในคอนโดเดียวกัน เขามองดูเธอเล่นกับแมวจนขึ้นลิฟต์ไป และมีความคิดอันสกปรกเข้ามาในหัว จะทำยังไงดีนะกับผู้หญิงคนนี้ หน้าตาน่ารักพร้อมกับรอยยิ้มที่ดูโรคจิตขึ้นมาทันที ในคืนวันนั้นแอนตัดคลิปวิดีโอและกว่าจะได้อัปโหลดลง YouTube ก็ดึกพอดี หลังจากทำงานเสร็จแล้วเธอจึงรีบเข้านอนเพราะเหนื่อยมาก เธอไม่รู้สึกเลยว่าเรื่องร้ายๆกำลังจะเกิดขึ้น ชายโรคจิตได้แอบปีนเข้ามาทางระเบียง แล้วค่อยๆเลื่อนประตูบานกระจกช้าๆ ซึ่งดูเหมือนว่าแอนจะลืมล็อกจากข้างใน มันแอบย่องเข้ามาหาเธอที่เตียงนอน แล้วค่อยๆลูบมาที่แขนของเธอช้าๆ แอนเริ่มรู้สึกตัวลืมตาขึ้น มองเห็นใบหน้าของชายคนนั้น ผู้ชายวัยกลางคนกำลังจะลวนลามเธอ แอนตกใจกลัว รีบลุกขึ้นวิ่งจากเตียงพร้อมตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ไม่ทันแล้ว ชายโรคจิตดึงแขนเธอ แล้วต่อยเข้าที่ท้องอย่างแรง แอนล้มลงนอนจุกจนกำลังจะหมดสติ ทุกอย่างมืดขึ้นเรื่อยๆ ใครก็ได้ช่วยด้วย เธออธิษฐานอยู่ในใจ ชายโรคจิตเข้าใกล้เธอมากขึ้นและกำลังเตรียมจะทำอย่างว่ากับเธอแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรกับแอน แอนก็สลบไปแล้วลืมตาหันมามองเขาแล้วผลักชายคนนั้นกระเด็นออกไป ชายโรคจิตถูกผลักถอยไปติดขอบเตียงเขาตกใจว่าทำให้ผู้หญิงคนนี้ถึงแรงเยอะแบบนี้แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นแอนกำลังจ้องมาที่เขาและฉีกยิ้มอ้าปากกว้างถึงใบหู เธอก้มลงคลานสี่ขาด้วยท่าทางที่ดูพิกลพิการคลานมาช้าๆจนอยู่ใกล้ชายโรคจิตและส่งเสียงร้องเหมือนแมวกำลังขู่อย่างน่ากลัว ชายโรคจิตได้แต่นั่งนิ่งกลัวจนขยับตัวไม่ได้ แอนอ้าปากกว้างมีเลือดไหลออกมาและพูดออกมาเป็นเสียงผู้ชายอย่างดุดันว่า อย่ามายุ่งกับผู้หญิงคนนี้ ไม่เพียงแค่นั้นร่างกายของแอนดูใหญ่ขึ้นจนน่าสยดสยองแขนและขาของเธอเหยียดยาวจนเกือบถึงมุมห้องแถมยังส่งเสียงขู่เหมือนแมวดังขึ้นเรื่อยๆชายโรคจิตกลัวจนสติแตกส่งเสียงดังโวยวายแอนได้ใช้มือที่ยืดยาวของเธอเอื้อมมือมาที่ใบหน้าของเขาและพูดเป็นเสียงผู้ชายว่า ฉันจะให้สิ่งนี้เป็นของฝากให้กับแกติดตัวไปจนตาย มือของแอนได้จิกข่วนไปตามเบ้าตาข้างขวาของชายโรคจิตเกิดเป็นบาดแผลขนาดใหญ่ชายโรคจิตร้องตะโกนสุดเสียงด้วยความเจ็บปวดและลุกขึ้นเอามือกุมตาคลำทางไปยังถึงหน้าประตูห้องแล้วเปิดเดินหนีออกเนื่องจากเสียงตะโกนของชายโรคจิตที่ดังมากทำให้คนที่อยู่ห้องอื่นเปิดประตูออกมา และช่วยกันจับชายคนนั้นเอาไว้ มันเอาแต่ตะโกนว่ากลัวแล้วฉันกลัวแล้วไม่ทำอีกแล้วส่วนแอนในตอนนี้เธอเริ่มค่อยๆได้สติรู้สึกตัวขึ้นมาบ้างเธอลืมตาช้าๆมองเห็นใบหน้าผู้ชายคนหนึ่งชายคนนั้นดูคล้ายกับคนที่เคยเห็นในความฝันคืนแรกเลยเขากำลังอุ้มเธอไปพักที่เตียงมันเป็นสัมผัสที่เธอรู้สึกได้ว่าความอบอุ่นของเขากลิ่นน้ำหอมของเขามือของเขาที่อุ้มตัวเธอเอาไว้ทุกอย่างเหมือนของจริงมาก ผู้ชายคนนั้นมองดูเธอที่นอนอยู่บนเตียงส่งยิ้มที่ดูอ่อนโยนให้แล้วเดินไปที่หัวเตียงก่อนที่จะค่อยๆจางหายไป เธอตกใจและพยายามดันตัวขึ้นคนแถวนั้นที่เห็นว่าชายโรคจิตออกมาจากห้องของแอนเลยเดินเข้าไปดูข้างในห้องเห็นแอนกำลังนอนหมดแรงจากการถูกทำร้ายอยู่ที่เตียงเลยเดินไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นแอนที่พอจะลุกขึ้นได้บ้างเล่าทุกอย่างให้ฟังจนถึงช่วงที่เธอถูกต่อยท้องแล้วก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย เหตุการณ์ในครั้งนี้ชายโรคจิตคนนั้นถูกนำไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลและถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีเขาถูกไล่ออกจากคอนโดโดยมีญาติมาขนของเก็บออกไป มารู้ทีหลังว่ามันอยู่ที่ห้องข้างๆแอนส่วนตัวของแอนได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลเช่นกันเธอนอนพักอยู่2 คืนจนสามารถกลับมาที่คอนโดได้เธอกลับมาใช้ชีวิตปกติอีกครั้งแต่มีความรอบคอบมากกว่าเดิมไม่รู้ว่าเธอคิดไปเองหรือเปล่าเพราะบางครั้งที่ลืมปิดประตูหรือ ลืมล็อกห้องมักจะมีเสียงแมวร้องเบาๆดังอยู่หลายครั้ง ช่อง YouTube ของแอนเติบโตอย่างรวดเร็วเพียงระยะเวลาไม่นานเธอก็มีผู้ติดตามมากขึ้นและสามารถเปิดสร้างรายได้สำเร็จในที่สุดไม่เพียงแค่นั้นเธอยังได้เพื่อนมาร่วมทำคอนเทนต์อัดวิดีโอด้วยกันจนกลายเป็นทีมงานที่สามารถทำผลงานออกมาได้มีคุณภาพถูกใจคนดูมากขึ้นไปอีกชีวิตของแอนดูมีความสุขมากขึ้นเธอไม่เคยร้องไห้อีกเลยในตอนนี้เธอมีงานที่มั่นคงมีเพื่อนที่แสนดีและที่สำคัญเธอกำลังมีความรักซึ่งเป็นชายหนุ่มคนในกลุ่มที่ทำคลิปด้วยกันทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดีแต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปเธอไม่เคยเห็นเจ้าแมวดำตัวนั้นอีกเลยไม่ว่าจะคอยดูข้างล่างหรือลองเรียกดูแถวที่จอดรถก็ไม่เจอและคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของความทรงจำทั้งหมดแต่แอนที่กำลังหลับเธอได้ฝันถึงผู้ชายคนนั้นอีกครั้งคราวนี้เขาเดินมาใกล้ๆเธอแล้วบอกว่าตอนนี้ดูคุณมีความสุขมากผมดีใจด้วยผมชอบเวลาที่คุณยิ้มนะดูน่ารักดีนี่คงเป็นครั้งสุดท้ายเราคงไม่ได้เจอกันอีกหมดเวลาของผมแล้วน่าเสียดายถ้าผมยังอยู่ผมคงต้องรักคุณมากๆแน่เลยลาก่อนครับ แอนตื่นขึ้นมาจากความฝันแต่ไม่รู้ทำไมน้ำตาถึงไหลออกมารู้สึกใจหายแปลกๆเธอมีความสงสัยอะไรบางอย่างนึกไปถึงเมื่อตอนที่เห็นชายคนนั้นเคยอุ้มเธอแล้วหายไปทางหัวเตียงเธอจึงเริ่มสำรวจหัวเตียงมีเทปแปะกั้นอยู่แต่แอนดึงออกทั้งหมดข้างในเป็นที่เก็บของเล็กๆแบบเลื่อนเปิดปิดได้เมื่อเปิดออกดูก็พบว่าข้างในมีรูปถ่าย2รูปรูปแรกเป็นรูปของชายหนุ่มที่กำลังอุ้มแมวสีดำนี่มันคุ้นๆมากผู้ชายในรูปคือคนเดียวกับในฝันของเธอและแมวดำที่อุ้มก็ดูเหมือนกับแมวที่เคยเจอตรงที่จอดรถมาก รูปต่อมาเป็นรูปของผู้ชายคนเดิมตายคู่กับผู้หญิงและเมื่อมองดูดีๆแล้วผู้หญิงคนนั้นมีใบหน้าเหมือนตัวเธอในตอนนี้เอามากๆมีคำถามมากมายเต็มหัวไปหมดเธอเอารูปนี้ลงไปถามคนดูแลคอนโดที่เคยมาเช่าติดต่อตอนย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ๆคนดูแลที่นี่เป็นผู้ใหญ่ที่ตรงไปตรงมาเขาพูดความจริงว่า ผู้ชายในรูปถ่ายคือเจ้าของห้องเก่าที่แอนอยู่ตอนนี้ เขาเคยพักอยู่กับแฟนสาวและเลี้ยงแมวดำไว้ตัวหนึ่ง ต่อมาชายหนุ่มคนนี้ป่วยเป็นโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้าย โรงพยาบาลไม่สามารถรักษาให้หายได้ จึงกลับมาอยู่ที่ห้อง ส่วนแฟนสาวก็ดันนอกใจไปคบกับคนอื่น แล้วทิ้งให้ชายคนนี้นอนป่วยที่ห้องคนเดียว พวกเราหลายคนในคอนโดแวะไปดูเขาบ่อยๆ เพราะสงสาร เขาป่วยหนักติดเตียง แมวดำที่เลี้ยงก็คอยเฝ้าเจ้าของอยู่ใกล้ๆไม่ยอมไปไหน จนวันหนึ่ง พวกเราเจอเขานอนเสียชีวิตอยู่ในห้อง เลยติดต่อญาติห้ามมารับศพกลับ แต่ญาติชายคนนั้นไม่ได้เอาแมวดำไปด้วย พวกเราช่วยกันเลี้ยงหาอาหารให้กิน แต่มันก็ไม่ยอมกินอาหารเลย และแอบตามคนในคอนโดขึ้นลิฟต์ไปนอนขดตัวอยู่ที่หน้าห้องเจ้าของ แล้วมันก็ตายอยู่ตรงที่หน้าห้องของชายคนนั้น ทางผู้ดูแลบอกแอนว่า ถ้ากลัวแล้วจะย้ายออกก็ไม่เป็นไร เพราะเข้าใจดีและยินดีคืนเงินบางส่วนให้ แต่แอนเลือกตัดสินใจที่จะอยู่ต่อ เธอไม่เคยกลัวชายคนนั้นเลย พอมาคิดดูแล้วผู้ชายที่ดูดีคนนั้นกับเจ้าแมวคงเป็นวิญญาณ และสิ่งที่ช่วยเธอในวันนั้นก็คงจะเป็นพวกเขา ต้องขอบคุณมากๆ แอนทำบุญไปให้ชายคนนั้นกับเจ้าแมวดำ ขอให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่านี้ หลังจากวันนั้นเธอก็อยู่ต่อที่เดิม และมีความสุขกับงานที่ได้ทำ มีความรักที่ดี แอนรู้สึกขอบคุณชายคนนั้นกับเจ้าแมวเสมอ และเก็บเรื่องนี้กับความทรงจำที่ดีๆตลอดไป นั่นก็เป็นเรื่องราวนะความรักระหว่าง แมวดำนะคะ เป็นความรักที่ ซึ่งไม่สามารถอธิบายด้วยคำบรรยายใดๆได้ทั้งสิ้น มันเป็นความรู้สึกส่วนตัว และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วย สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ